ชมพู่อารยาแอบเมาส์น้องเกลไม่ธรรมดาเริ่มฉายแววด้านนี้ ล่าสุดชมพู่อารยาได้ไปร่วมพูดคุยทางช่อง YouTube นางแมวป่ากับรายการเติ้ลรู้โลกรู้ ในตอนชมพู่อารยามีเสียน้ำตาเจอแล้วว่าอะไรคือความสุขที่แท้จริง เติ้ลรู้โลกรู้ อี พี สามสิบเจ็ด บางช่วงบางตอนชมพู่อารยาได้แอบเมาส์น้องเกลเมื่อถูกพิธีกรถามว่าดูเหมือนลูกสาวจะชอบแฟชั่นเหมือนกัน ดูทรงก็คือชอบ คือพอนางแต่งตัวเสร็จอะไรเสร็จนางก็จะรู้แล้ว นางเห็นผนังหรืออะไรที่เป็นป้ายเป็น backdrop ไม่ได้ วงเล็บทำท่ายืดอกพร้อมถ่ายภาพ ถ่ายถ่ายแม่ถ่ายแม่ถ่าย พร้อมกับยิ้ม ถ่ายน้องถ่ายน้อง เหมือนเราก็ขอถ่ายด้วยบางทีเราก็ขอรีวิวเสื้อสายฟ้าพายุ นางก็จะรู้เหมือนนางรู้ว่านางต้องทำ และอาจจะเห็นแม่ทำงานด้วยอะไรด้วย อย่างช่วงบ่ายๆนะพลอยกับอูจะมาหาแม่ที่ซอยร่วม เป็นช่วงที่เหมือนเรารับลูกกลับมาแล้ว แม่ก็ไดร์ผมรอ น้ากับเจ้าอูก็จะมาแล้ว นางจะรู้แล้ว พลอยไปถ่ายรูปแม่อูอูถ่ายรูปแม่ นางรู้เพราะบางทีแม่จะเดินไปถ่ายรูปท้ายซอย สักพักเดินกลับมาเปลี่ยนชุด แล้วก็เดินไปอีกแล้ว ลูกก็จะรู้